You're listening to Still Figuring It Out Podcast สำหรับทุกคนที่งงกับชีวิตแต่ยังคิดอยากพัฒนาตัวเอง
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี แรกของพอดแคสต์ของเด็กไทยไกลบ้านนะคะ วันนี้มาอยู่กับ ZeemUzma ดารามันมิดำนะคะสำหรับซีรีส์นี้นะคะเราตั้งชื่อไว้ว่า Still Figuring It Out ก็จะเป็นซีรีส์ที่เราจะมาพูดถึงสิ่งต่างๆที่ซีมได้เรียนรู้หรือแบบคำถามอะไรก็ตามที่มีในชีวิตแล้วเราก็มาเจอเป็นแรงบันดาลใจหรืออะไรก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ คืออยากจะบอกเฉยๆว่าเนี่ยแม้แต่ฉันเองเนี่ยเกิดมาตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วจ้ะ I'm still figuring it out so let's figure this out together ก็หวังว่าพอดแคสต์นี้เนี่ยจะเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางให้กับทุกคนเนี่ยมาร่วมกันค้นหาคำตอบเหล่านี้กันละกันค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาในธีมของคำคำหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นคำที่ทุกครั้งที่ซีมได้ยินเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเป็นคำที่ส่งออกมาถึงพลังของความแบบ perfect อะแบบเป๊ะปังวังเวอร์อลังการอะไรอย่างเงี้ย เรามีความรู้สึกว่าคำนี้มันเป็นคำที่ดีมากๆเนาะ จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะได้มาเจอกับคำคมนะคะที่ผู้หญิงคนหนึ่งได้พูดไว้นะคะ คือคุณโซเฟียบุชนะคะ เขาบอกว่า You are allowed to be both a masterpiece and a work in progress simultaneously และคำคำนี้นะคะก็คือคำว่า masterpiece นั่นเองค่ะ สำหรับคำคมอันนี้นะคะ เขาก็บอกว่าคุณน่ะแบบ allowed to คือแบบสามารถหรือได้รับการอนุญาตที่จะเป็นทั้ง masterpiece และ a work in progress หรือผลงานที่มันแบบมันยังไม่เสร็จอะมันยังกำลังดำเนินต่อไปอะ simultaneously ในเวลาเดียวกันได้ สิ่งที่เขาต้องการจะสื่อเนี่ยก็คือว่า เฮ้ย คนเราอะมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบบ perfect ไปเลยแบบ ไม่ได้หมายความว่าพอเป็น masterpiece แล้วจะจบ แต่เราเป็นได้ทั้ง masterpiece คือสิ่งที่มันสวยงาม เลิศเลอ perfect เป๊ะปังตามที่เราเข้าใจเนี่ย แล้วก็เป็น work in progress ได้ด้วย คืองานที่มันยังคงพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆได้ด้วย เรียกได้ว่าคำคมนี้นะคะเป็น one of my all-time favorite quotes นะคะ ก็เป็นคำคมที่ซิมชอบมากๆคำหนึ่งเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายของคำว่า masterpiece ตามหลักการของ dictionary กันดีกว่าเนาะ ถ้าเราดูอ้างอิงจาก Cambridge Dictionary เนี่ยคำว่า masterpiece นะคะเป็นคำนามแปลว่า a work of art such as a painting, film, or book that is made with great skill หรือ a skillful or impressive example of something ทีนี้เขาก็มีการ ยกตัวอย่างมาด้วยอย่างเช่น Leonardo's Last Supper is widely regarded as a masterpiece อ่าผลงานอาหารค่ำมื้อสุดท้ายเนาะ The Last Supper ของ Leonardo da Vinci นั่นเองนะคะ เนี่ยเป็นผลงานที่ใครๆก็คิดถึงมันหรือว่าพูดถึงมันว่าเป็นผลงาน masterpiece นั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ยินคำนี้เนี่ยในในภาพของซีมในหัวของซีมเนาะก็จะนึกถึงพวกศิลปินยุคก่อนแบบไมเคิลแองเจโล เลโอนาร์โด ดาวินชี อะไรพวกเนี้ยที่เขาทำผลงานศิลปะอยู่ในโบสถ์หรือว่าเป็นภาพวาดดังๆอย่างโมนาลิซาอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคำนี้มันมีความลึกซึ้งในตัวของมัน แล้วก็มีศิลปินท่านหนึ่งค่ะ ที่เป็นศิลปินที่โด่งดังมากๆเลยนะคะ คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกัน เพราะว่าก็เป็นคุณแม่ในวงการคนหนึ่งเช่นกันนะคะ ศิลปินท่านนี้เนี่ยเอาคำนี้ล่ะค่ะ มาแต่งเป็นเพลงนะคะ คนนี้เขาชื่อว่า Jessie J ซึ่งชื่อเต็มของเจนางนะคะ ก็คือ Jessica Ellen Cornish เป็น English sing singer and songwriter เป็นคนอังกฤษนะคะ ถึงแม้ว่าจะดังอยู่ในแบบการทำเพลงแบบออกแนวอเมริกันนิดนึง แบบดูเป็นคนอเมริกันน่ะ แต่จริงๆเขาเป็นคนอังกฤษนะคะ แล้วก็เพลงของเขาเนี่ยมีเพลงหนึ่งที่ดังมากๆเลยก็คือเพลง Masterpiece นี่แหละ ซึ่งครั้งแรกที่ซีมได้ฟังเนี่ยก็คือเป็นตอนที่มีผู้เข้าแข่งขัน The Voice มาร้องเพลงนี้นะคะ แล้วมันเป็นเพลงที่แบบมันมากเลยอะทุกคนอยากจะให้ลองไปเปิด YouTube นะคะ แล้วก็ฟังเพลงนี้ดูเป็นเพลงที่แบบว่าออกแนวแบบ fight song นิดนึง แล้วเนื้อหาของมันเนี่ยก็ดีมากๆเลยเช่นกันนะคะ ดังนั้นในพอดแคสต์ในวันนี้เนี่ย นอกจากตัว quote ที่ซีมได้บอกไปตอนเบื้องต้นเนาะที่อยากจะฝากเป็นเหมือนแง่คิดเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้ติดกลับไปนะคะ ก็จะเอาเพลงนี้เนี่ยมาแปลให้ฟังสัก สองสาม ท่อนแล้วกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้คำศัพท์ไปเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็เวลาที่เรากลับไปฟังเพลงนี้ที่บ้านหรือว่าในระหว่างที่นั่งรถขับรถไปเนี่ย เราจะได้แบบรู้สึกอิน รู้สึกซาบซึ้งไปกับความหมายของเพลงด้วยนะคะ เพลงชื่อว่า Masterpiece โดย Jessie J เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ท่อนแรกเลยนะคะ So much pressure, why so loud? If you don't like my sound, you can turn it down. เฮ้ย นี่มันกดดันมากเลย So much pressure ทำไมต้องเสียงดังกันขนาดนี้ ถ้าเธอไม่ชอบเสียงของฉันเนี่ย เธอก็ turn it down ได้นะ คุณก็สามารถทำให้มันเบาลงได้เนาะ I gotta roll And I walk it alone ฉันเนี่ยจะต้องเดินต่อไปแล้วคำว่า roll ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นแบบม้วนอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่ามันเป็นการ roll ที่หมายถึงการเดินนั่นเองนะคะ And I walk it alone และฉันเนี่ยก็เดินอยู่คนเดียวอ่าเริ่มมีความแบบดีว่ามานิดนึง Uphill battle I look good when I climb I'm ferocious precocious I get braggadocious ฉันกำลังปีนขึ้นไป คือเป็น battle ในที่นี้หมายถึงสนามรบ แล้วฉันเนี่ยดูดีเวลาที่ฉันกำลังปีนมัน อ่า นางกำลังพูดถึงความแบบสง่างามของตัวเองในตอนที่กำลังแบบไฟขึ้นไปสู่จุดสูงในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ I'm ferocious, precocious, I get braggadocious คำว่า ferocious เนี่ยแปลง่ายๆมันคือคำเดียวกันกับคำว่า fierce นั่นเองนะคะ คือแบบความ fierce อะนึกออกป่ะแบบความแบบดูแบบแรงๆ ดูดุร้าย ดูป่าเถื่อนอะไรอย่างนี้นิดนึง แต่ว่าถ้าเอามาอธิบายผู้หญิงมันก็จะดูแบบสวยๆ chic chic fierce fierce นึกออกป่ะคำต่อมาคือคำว่า precocious นะคะ คำนี้เป็น adjective เหมือนกันกับคำว่า ferocious นะคะ แต่ว่ามันจะมีความหมายไปในเชิงว่าแบบมีความสามารถ advance ไปกว่าคนอายุเท่ากันเด็กวัยเดียวกัน แบบมีความโตเกินวัยฉลาดเกินวัย หรืออาจจะแปลไม่ดี แปลว่าแบบแก่แดดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ส่วนคำสุดท้าย braggadocious คำนี้เนี่ยเราดูตรงพยางค์แรกเนาะ brag B R A G มันมาจากคำว่า brag ที่แปลว่าโอ้อวดนั่นเองนะคะ คือนางกำลังบอกว่าฉันเนี่ย fierce ฉันเนี่ยเก่ง ฉันเนี่ยแบบฉันขี้อวด I'm not gonna stop I like the view from the top แต่ฉันไม่หยุดหรอก เพราะว่าฉันน่ะชอบวิวที่มันอยู่ที่สูงแบบนี้ คือเขากำลังจะบอกว่าเนี่ยฉันทำอะไรตั้งหลายอย่าง และฉันก็ขึ้นมาถึงจุดนี้ และฉันก็ชอบมัน ถึงใครจะบอกว่าฉัน fierce ฉันแก่แดด ฉันโตเกินวัย หรือว่าฉันขี้โม้โอ้อวดยังไงก็ตาม You talk that blah blah that la la that rah rah sh อ่า ไอชื่อเนี่ยนะคะ จริงๆมันเป็นจุดต้นของคำ <laughs> ของคำไม่ดีนะคะอ่าลองไปคิดกันเองว่าเนี่ยคืออะไรนะคะ คือเขากำลังจะบอกว่าเนี่ย คนอื่นอ่ะพูดแบบ blah blah ลาลาพูดไปเรื่อยอ่ะ พูดอะไรก็ตามเนี่ย and I'm so done I'm so over it ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรแบบถากถางเยาะเย้ยอะไรขนาดไหนเนี่ย ฉันจบแล้ว ฉัน done แล้ว ฉัน over it ฉันไม่สนใจมันแล้ว ฉันไม่มี emotion อะไรเกี่ยวกับคำพูดเหล่านั้นที่เขาพูดมา Sometimes I mess up I F up I hit and miss บางครั้งเนี่ย ฉันก็ทำพลาด F up อันนี้มาจากคำว่า Fucked up นะคะ <laughs> แต่ว่าเขามาพูดกันในยังไงเดี๋ยวทำให้เพลงมัน soft ลงเนาะก็เลยใช้คำว่า F up นะคะ I hit ฉันชก หรือว่าฉันแบบตีเข้าไปในเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่ง and miss แล้วก็พลาด miss ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าคิดถึงนะจ๊ะ แต่ว่าแปลว่าพลาด But I'm okay, I'm cool with it แต่ฉันโอเค ฉันการที่เราบอกว่าแบบ cool with something ก็คือฉันแบบ hey it's okay, it's cool แบบไม่เป็นไรอืมฉันโอเค ฉันคิดว่ามันไม่เป็นไร I still fall on my face sometimes บางครั้งเนี่ย ฉันก็ยัง fall on my face มันเป็นสำนวนนะคะ ที่อาจจะบอกง่ายๆก็คือว่า เราทำพลาดเราแบบทำตัวเองขายขี้หน้าอะไรอย่างเงี้ย คือเวลาที่คน fall on your face เนี่ยคืออะไร คือการการที่เราล้มแล้วเอาหน้ากระแทกพื้นนะคะ <laughs> ก็คือการที่แบบเราทำอะไรแล้วมันทำให้ตัวเองอับอายขายขี้หน้าเนี่ย เออ เจสซี่เจก็บอกว่าบางทีเนี่ย ฉันก็ยังทำให้ตัวเองขายหน้า and I can't color inside the lines และฉันเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะระบายสีข้างในเส้นได้ คือเขาไม่สามารถที่จะแบบทำตามกฎเกณฑ์ได้นั่นเองนะคะ 'Cause I'm perfectly incomplete เพราะฉันเนี่ย incomplete คือไม่สมบูรณ์ perfectly incomplete เวลามาแปลรวมกันก็คือ ฉันเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์โดยสมบูรณ์ โอ้ยแบบพอแปลเป็นไทยแล้วมันดูไม่สวยเนาะ แต่ว่าพอเป็นภาษาอังกฤษแล้วคือแบบมันเป็นการเล่นคำที่สวยงามมากนะคะ I'm still working on my masterpiece ฉันเนี่ยยังทำงานเพื่อแบบสรรสร้างหรือสร้างสรรค์ masterpiece ของตัวฉันอยู่ And I wanna hang out with the greatest และฉันเนี่ยก็อยากจะอยู่ท่ามกลางคนที่แบบว่าเป็นคนยิ่งใหญ่เป็นคนเก่งๆ Got a way to go but it worth the wait ยังมีเส้นทางที่ฉันต้องไปอีกยาวไกลเลย แต่ว่ามันจะคุ้มค่ากับการรอ No you haven't seen the best of me ยังนะ เธอเนี่ยยังไม่ได้เห็นฉันในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด I'm still working on my masterpiece อ่า อันนี้ก็คือแบบจุดแบบจุดไคลแม็กซ์ของเพลงนี้นะคะ ก็คือเขาต้องการที่จะสื่อว่า เนี่ย ถึงฉันจะดูเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คนอื่นจะพูดอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ฉันเนี่ยภูมิใจกับสิ่งที่ฉันได้ทำ แล้วฉันก็กำลังจะบอกว่า เนี่ย ฉันรู้ว่าฉันทำพลาดหรืออะไรก็ตาม แต่ฉันโอเค ฉันกำลังพัฒนาตัวเองเพื่อไปสู่เวอร์ชั่นที่มันดีกว่าเดิม เพื่อแบบสร้างตัวเองให้กลายเป็น masterpiece นั่นเอง ขออีกท่อนหนึ่งแล้วกันนะคะ Those who mind don't matter Those who matter don't mind อ่า อันนี้คือดีมากๆเลยอยากจะให้เข้าใจกันนะคะ คำว่า mind M I N D ในที่นี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าจิตใจนะคะ ไอ้คำว่า mind ในที่นี้เนี่ยมันเป็น มันเป็น verb นะคะ แปลว่าคนที่แบบรังเกียจหรือว่าคนที่แบบมีความคิดไม่ดีอะกับเราอะ don't matter ไม่ได้มีความสำคัญ Those who matter don't mind แต่คนที่เขา matter กับเรามีความสำคัญกับเราอะเขาไม่ mind ไง เออ If you don't catch what I'm throwing then I leave you behind แล้วถ้าเธอรับแบบสิ่งที่ฉันโยนไปไม่ได้เนี่ย งั้นเธอฉันก็จะปล่อยเธอไว้ข้างหลัง คือเหมือนประมาณว่า เฮ้ย ตามฉันไม่ทันก็อยู่ตรงนั้นแหละ Don't need a flash and I'm leaving like that. ฉันไม่ต้องการแสงแฟลชหรือว่าอะไร แล้วฉันก็จะจากไปแบบนี้แหละ อืม คือกำลังนึกภาพแบบเป็นดีว่าสวยๆเนาะ fierce fierce กำลังที่จะแบบเดินตามความฝันของตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้สนใจคำพูดอะไรต่างๆ เหมือนเขากำลังบอกว่าตัวเขาเนี่ยรู้ดีว่าเขาเนี่ยต้องการอะไร อืม ทีนี้ซิมก็ไปลองดูนะคะ ในเว็บไซต์ต่างๆของต่างประเทศเนี่ย มักจะมีการตีความ song meanings หรือว่า song interpretations นะคะ ว่าดูว่า เฮ้ย ไอเพลงเนี้ยจริงๆมันมีความหมายอะไรเพิ่มเติมมากไปกว่าสิ่งที่เราฟังจากคำที่ที่เราแปลได้หรือเปล่านะคะ ก็มีการบอกไว้ในหลายๆเว็บไซต์เลยว่าเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงเกี่ยวกับ Women's Independent Spirit นะคะ ก็คือจิตวิญญาณความอยากจะเป็นอิสระหรือว่าการต่อสู้ของผู้หญิงว่าแบบเนี่ยฉันเนี่ยพร้อมที่จะรับความผิดพลาดนะ แต่ว่าฉันกำลังจะทำตัวให้ดีขึ้นไง ความผิดพลาดเนี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาตัวเองอยู่แล้ว แล้วเขาก็พูดถึงความอิสระความเป็นตัวของตัวเองหรือว่า independent ของผู้หญิงในตามที่เจสซี่เจร้องเนี่ย เพราะว่ามันมีส่วนที่พูดถึงแบบการเดินคนเดียว การที่แบบไม่ไม่สนใจคนที่เขาไม่ควรที่จะสนใจอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็การที่เขาแบบเหมือนรู้ว่าเส้นทางของตัวเองเนี่ยคืออะไร และเขาก็รู้ด้วยว่าเขาอะดูดีเวลาที่เขาเนี่ยเดินไปในเส้นทางนั้นที่เขาเลือกแล้วนะคะ มันพูดถึงความทะเยอทะยาน ความมุ่งมั่นที่จะทำตามความฝัน แต่ในขณะเดียวกันก็รู้จักให้อภัยตัวเองเวลาที่ทำผิดพลาดนะคะ ก็เป็นเพลงที่เรียกได้ว่าแบบให้แรงบันดาลใจได้ดีมากๆเลยเนาะ ก็คล้ายๆกันกับ quote ตอนต้นพอดแคสต์ที่เราได้พูดไปนะคะ ที่บอกว่า You are allowed to be both a masterpiece and a work in progress simultaneously ก็สำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่เรามา figure out กันก็คือคำว่า masterpiece เนาะ แต่ว่าเรามาทำความเข้าใจคำนี้เนี่ยผ่านเพลงแล้วก็ผ่านคำคมนะคะซีมก็จะทำพอดแคสต์สั้นๆแบบนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่ได้เรียนรู้แล้วก็อยากจะมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะคะ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ตามช่องทางที่เพื่อนๆกำลังรับฟังกันอยู่เลย Let's figure this out together เพราะคุณไม่ใช่คนเดียวที่งงเรื่องนี้แน่นอน มาเรียนรู้และหาคำตอบไปด้วยกันใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ